ของคันนี้จะไปส่งที่ไหนครับผม
ชลชลบุรี
อ๋อเขาสั่งมาเหรอครับ
อ่าสั่งมา
อันนี้เป็นรถโบราณรถไม้ที่เราประกอบจากโครงของอะไรครับ
ก็ของของเหล็ก
อืม
ของเหล็กที่ว่ามันแข็งแรงนี่แหละ
อืม แล้วนี่เครื่องเป็นเครื่องอะไรครับ
อ่าเครื่องรถกระป๋อมั้ง
อ๋อ
สามสูบเกียร์ออโต้ครับ
สามสูบ อันนี้เราประกอบคันหนึ่งใช้เวลากี่ปีอะครับ
อ่าตอนนี้เหรอน่าจะคันละ
ครับเดี๋ยวนะ
ห้าเดือน
อ๋อ
น่าจะห้าเดือนหกเดือนเลยแหละเดี๋ยวจะเปิด
อืม อ๋อระบบกลไกเป็นยังไงครับวันนี้เครื่องครับ
ก็ปกติของรถตุ๊กๆทั่วไปครับ
อืม อ๋อเป็นใช้น้ำมันเหรอครับผม
น้ำมัน เบนซินเราทั่วไป
อ๋อสองคันนี้ใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับผม
สองคันก็น่ากับปีเนี่ย
อ๋อก็ปี
<laughs> กับปีเนี่ยแต่ทำเฉพาะสองคันนะ
อืม ฮะ อันนี้แตกต่างจากคันที่เราเคยทำเป็นยังไงบ้างฮะ
แตกต่างเหรอมันก็ดีกว่าเมื่อก่อนใช้เครื่องมอไซค์เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ พัฒนาแล้ว เครื่องนี้ให้เขาบิวมาใหม่
เริ่มจากอะไรอะครับผม
เริ่มเริ่มล่อเลย
อืม
เริ่มล่อก่อนเลย
อืมเดินเนี่ยเดินชม
ครับครับ
อืม
ขึ้นล่อให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำโครงร่างโครงสร้างทีหลัง
อ๋อสองคันนี้จะไปชลบุรีไปส่งวันไหนครับ
อ่าวันวัน วัน ไปถึงดูวันวันเสาร์
อ๋อก็คือรถสไลด์ไปเลย
วันเสาร์ อ่าวันสไลด์ไปเลยแล้วก็วันศุกร์
นี่เป็นเป็นเป็นทรงแบบไหนแบบรถวิลลี่โบราณหรือไงครับเป็นแบบหน้าตา
ก็ ทรงโบราณเนี่ยก็ ที่ที่ทำก็ มัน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 คล้ายๆกันนี่แหละจะมีหลังคาไม้ก็หลังคาเต็นท์
ครับ อ๋อ อ๋อนี่เป็นหลังคาเต็นท์
อ่านี่หลังคาเต็นท์หลังคา
นี่ลูกค้าเขา request มาเป็นหลังคาเต็นท์หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ใช่
อ๋อเขาต้องการจะไปใช้ที่ไหนครับคันนี้ฮะสองคันนี้
นั่นตามหมู่บ้านอ่ะหมู่บ้าน
หมู่บ้านเออไปหาตรงกันเลย นี่เหมือนกันไหมครับสองคันนี้ครับ
เหมือนกันนะเหมือนกันระบบเหมือนกัน
อืมลูกค้าคนเดียวกันเลย
อ่าคนเดียวกันคนเดียวสองคันื
อ ม
แล้วก็ เพชรบูรณ์
เป็นเครื่องเดียวตัวเดียวกันใช่ไหมครับผม
เครื่องเครื่องเครื่องตัวเดียวกันหมดเลยครับเอาเครื่องเหมือนกันหมดเลย
อืม
ก็
เออ
จะให้ ให้ใครไม่รู้เขาบอกให้ใครอ่ะ
เขาไป ใช้ในรีสอร์ทนี่ฮะของเขา
อ่าประมาณนั้น รถสองแถวเล็กๆเลยรถกระโปรงอ่ะ
ครับ อ๋อ
เอาเป็นรถสองแถวเล็กๆก็น่ารักนะ
อืม แล้วอย่างคันนี้เราตกคันละเท่าไหร่ครับที่เราขายไปเนี่ย
ก็นี่ราคาเดิมก็สองแสนห้า
สองแสนห้าอ๋อคือเครื่องแบบนี้เลย
ครับ แค่แบบนี้เลยก็เหมือนกันหมด
ครับ
ผมให้สองแสนแปดทำให้ผมดีแล้วกัน
แล้วที่เราผลิตไปทั้งหมดกี่คันแล้วตอนเนี้ยครับ
ตอนนี้เหรอ ที่ส่งเอาไปละสี
ครับ
สีอันนี้หก
อืม
อ่า
สิบคันแล้วที่ทำมา
อ่าสิบคันละแต่ยังไม่เซ็ตอีกสี่คัน
อืม อืม
หลายตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
นี่
อ๋อนี่ก็เป็นเกียร์
ครับ
อืม ซ้ายอะไรครับ โอเคครับ
ตาม แล้วอย่างนี้รถ
แม่กำลังดีนะเนี่ยเนาะ เก็บของ
อ่าเก็บของนี่แบตเตอรี่
อืม
อ่านี่แบตเตอรี่